มามาโอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาเด้อจ้ะโอ้ยทั้งอันไลฟ์สดทั้งอันเยอะถ่ายอันวิดีโอเอาถ่ายติดกับติดถ่ายบ่ติดกับบ่ติดอ่ะ มามามา โอ้ย โอ้โนโอ้โนโอ้โน โอ้ยหมานคักแต่แท้ บ่มีดอกงูจงอางค่ะ ย่านแต่ผู้บ่าวแถวนี้ล่ะ <laughs> ผู้บ่าวอันผมยาวปั่นจักรยานผ่านไปแล้ว อย่านะอย่านะ อย่ามาทำอะไรดำนะดำไม่ขัดขืนนะดำยอมนะ โอ้ย เป็นอะไรเอาเมื่อใดเนาะพี่น้องเอ้ย ดอกไม่นั่นเราก็จะไม่เอา เราจะเอาดอกแต่สวยๆเหมือนคนมาเก็บ มาจ้ะมาจ้ะเดี๋ยวดูสำรวจอีกดูสิ มีอะไรขึ้นมาหรือเปล่า อ่ะพอแล้วจ้ะว่าแม่นพอแล้วดอกมันหมดแล้วมองนี้ไปไปไปขึ้นเห็นอีกแล้วหมู่หนึ่งพี่น้องประเทศไทยประเทศไทยแลนด์ ประเทศแลนด์ไทย ไปไป อ่าเสียงแจกๆว่าแม่นแบตค่อยอย่างเมื่ออู้เจออีกแล้วหนึ่งหมู่จ้ะอู้โอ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 ้พี่น้องโอ้โอ้โอ้ตายตายค่อยตายตายนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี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 ่ลายคักลายคักวะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งฟ้าท่าเด้อ เก็บก่อน ไปไป ถ้ามองนี้อ้อแสดงว่ามองนั้นต้องอ้อ แต่เฮาก็บอกกล้าไปได้ละมันยามมันได้หลายพูด เอ้ยเห็ดอะไรนี่ บ่มันมันมันหลายโพดนะนะไอ้ไอ้ป่นหลายแล้วมันสิเก็บเมื่อบ่ไหวนะนะ <laughs> ขี้คุยอีก อุ้ยเห็ดเห็ดอันนี้ก็หลายคักแต่แท้ ไปไป เดี๋ยววนไปอีกตรงนั้นเรารู้แล้ว โอ้ยโมยภาคเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เดียวก็โม่นอันน้อยละพาลาดลงแล้วข่าวนี้ละมีดเสียบท้องละพอแห้งอีละ ไปไป ผู้บ่าวพามาเขาย่างโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยจ้ะโอ้ยจ้ะ โอ้ยจ้ะโอ้ยจ้ะหมานละวันนี้ ดามหมานละ ไปไป มามาเบิ่งมองนี้อีดู แฮะ เขามาแล่นเขางากเบิ่งเฮา ขอโทษทำให้เจ้าตกใจ เดี๋ยว บ่มีบ่มีโอ้โอ้ตาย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  ตายตายตาย แล้วคอยมาเบิ่งมองนี่อีกก่อน นี่มองมันเคยเออเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนั่น โอ้โอ้ตาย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  โอ้โหโอ้โหเจออีกแล้วครับท่าน โอ้หมานอีกแล้วมือนี้ ตาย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 หมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว นี่มึงโน่นนี่มึงโน่นนี่พี่น้องเอาแงนท่าเด้อแงนท่าเด้อเอาก่อนเอาก่อนโอ้ย โอ้โอ้โอ้ มา หมานหมานอุ้ย ได้แล้ว ดอกอุโตะแตะ ตะเมาะตะแมะ ฝนตกหลายมาเลยเจอหนาวหน่อยหนึ่ง อย่าความเด้อกระตาค่อย มามาค่อยพามาเอาหมองนี้ อย่าไหลลงมาเด้อ โอ้ยปีนี้เฮ็ดอันนี้อ้อหลายเลย นอนเบิ่งฟ้าทาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยวนเก็บก่อน เดี๋ยวจะให้ดู สมหน้า ป้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่ เป็นโจมเป็นโจม เป็นกรัมเป็นกรัมมาเลย มาจ้ะมาจ้ะดู อันนี้ไม่เห็นนี่ ดอกงามคักพี่น้อง แข้งออกตกอยู่ โอ้ยวันนี้หมานละ ไปไป อ่ะ โอ้โอ้